นี่ครับพี่น้องครับมาร้านกาแฟแต่ว่ามาเจอ มาเจอพ่อใหญ่นี่ครับพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่ญี่ปุ่นนี่ <laughs> พ่อใหญ่ซูโม่ครับ บุยบุย บุยบุย เจอพ่อใหญ่ซูโม่แล้วก็ยังเจอน้องนี่ บุย บุย บุยบุย ไอ้ย่า น่ารักไหมครับเนี่ยก็เปลี่ยนบรรยากาศมาชม อะไรที่น่ารักน่ารักหน่อยนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ร้านกาแฟที่มีชื่อร้านว่าร้านคราฟ คาเฟ่นะครับเนี่ย ร้านคราฟคาเฟ่ อันนี้เป็นเพียงหนึ่งมุมนะครับเป็นเพียงมุมหนึ่งที่ร้านคราฟคาเฟ่นะครับคุณผู้ชมก็มี ก็จัดตุ๊กตุนตุ๊กตานะครับน่ารักน่ารักนะครับมี อ่าหลายหลากหลายอย่างนะครับเนี่ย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  มีโดเรมอนด้วยหน้าบูดด้วยนะครับอ้าวอันนี้มีโดเรมอน นอนด้วยนะครับนี่ มีสวนในขวดด้วยครับเนี่ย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 สวยมากเลย นี่เลยครับ ครับนอกจากนอกจากจะมีบรรยากาศร้านดีๆแบบนี้นะครับวันนี้ผมก็ยังได้ขนมมาแล้วหนึ่งชิ้นนะฮะเนี่ย บรรยากาศในร้านเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น เป็นการจัดบรรยากาศแบบ New Normal นะครับเป็นบรรยากาศ ที่เรียกว่า เป็นบรรยากาศระยะห่างนะครับเนี่ยก็มีลูกค้ามา อ้าววันนี้เจอพี่แจ๊ดด้วยนะครับ
จ๊ะเอ๋
อ๋อพี่แจ๊ดสั่งอะไรทานครับเนี่ย
พี่สั่งช็อกโกสตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อเนี่ยโอ้โห
น่าทานมาก เนาะ
โอ้โหน่าทานมากๆเนี่ยครับบรรยากาศในร้านเขานะครับอันนี้ผมเดินมาทางหลังมุมนะครับ เนี่ยบรรยากาศในร้านก็ดีนะครับอันนี้ชื่อร้านคราฟนะครับ ร้านคราฟคาเฟ่นะครับอยู่ จังหวัดสุรินทร์นะครับบรรยากาศ ดีมากเลยนะฮะ อืม โอ้โหพาเดินมาเนี่ยครับของพี่โตโต้อันนี้ครับ อเมริกาโน่เนี่ยครับ โอ้เนี่ยครับของผมครับคุณผู้ชม
ใช่ไหม
อย่างสวยเลยด้วยนี่ นี่ครับเฮีย นี่ครับบรรยากาศในร้านเขานะครับเดี๋ยวพามาดูการจัดแก้วจัด จัดแก้วจัดขวดนะครับเนี่ย นี่ตโนดลาเต้นะครับเมนูแนะนำ หอมมากเลยนะครับคุณผู้ชมแม้กระทั่งตอนนี้ผมใส่หน้ากากอนามัยอยู่สองชั้นนะครับก็ยังความหอมของกาแฟก็ยังทะลุทะลวงเข้ามานะครับถึง ทางด้านในเลยนะครับเนี่ยชื่อว่าร้านคราฟคาเฟ่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากครับ เนี่ยเป็นการจัดมุม เนี่ยเก้าอี้รักษาระยะห่างด้วยเนาะ บรรยากาศทางด้านในก็นะครับ เย็นสบายนะครับ อากาศกำลังดีนะครับเนี่ยเนี่ยมองออกไปข้างนอกก็มีนี่ด้วยครับ ข้างนอกก็มีบรรยากาศของการ วาดศิลปะนะครับ ที่อยู่ใน ศิลปะที่อยู่ในฝาผนังนะครับ นี่ครับ บรรยากาศทางด้านในร้าน โอ้บรรยากาศดีมากครับคุณผู้ชม นี่ครับกำลังผลิตกาแฟนะครับ ควันกำลังขึ้นเลยครับเนี่ย เครื่องผลิตกาแฟทางด้านในร้าน อันนี้เขาเรียกถนนอะไรครับ ถ้าหากจะมาร้านเขาเรียกถนนอะไรครับ
ถนนสุรินทร์ภักดีค่ะ ถนนสุรินทร์ภักดี
ถนนสุรินทร์ภักดีนะครับเนี่ยเนี่ย นี่ครับ อีกสไตล์เสน่ห์ อันนี้เป็นการล้างขวดเหรอครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ นี่ กับบรรยากาศหอมๆบรรยากาศดีๆที่ร้านคราฟคาเฟ่นะครับคุณผู้ชมโตโต้สโนแย้มก็พามาชมเนี่ยของผมได้แล้วของผมได้กาแฟแล้วเนี่ยได้กาแฟไปแก้วหนึ่งแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย ของผมได้แก้วนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวถ่ายกับ ถ่ายกับ มุมเท่ๆนี่เลย แชะเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนี่ยช่องโตโต้สโนแย้มแล้วก็บรรยากาศดีๆของร้านคราฟคาเฟ่ในวันนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศพี่ร้านพี่เขาน่าน่านั่งมากๆนะ นี่ยังมีสเปรย์มีแอลกอฮอล์ด้วยนะรักษา ระยะห่างกันด้วยนะครับ โอเคครับถ้าหากมาสุรินทร์ก็อย่าลืมแวะมากินกาแฟที่ ร้านนี้นะครับชื่อร้าน คราฟคาเฟ่ครับสวัสดีครับ